เห็นไหมล่ะวงเวียนงาช้างเหรอ
ช้างเลยเป็นตัวช้างตัวใหญ่ตรงธนาคารนะ
อ๋อเคยเห็นวงเวียนตีนช้างไหม ไม่เคยเหรอเดี๋ยวจะได้เห็น
ไม่เคยไม่เคย โอเคชื่ออะไรลูก
น้องเค้ก
ชื่อบิวค่ะ
บิวมากับเค้กใช่ไหม
ค่ะ
บ้านอยู่ที่เดียวกันไหม อ๋อแสดงว่าไปกินตำมั่วมาใช่ไหม
อุทัยเนี่ยเขาไม่มีอะไรเที่ยวใช่ไหมลูก
มี
เหรออันนี้มาเที่ยวหาญาติพี่น้อง
อ๋อได้ไปกินเพิ่งไปกินร้านตำมั่วมา
ทำไมอ่ะ
พริกติดฟันอยู่
ไม่มี
หลักฐานอยู่ยิ้มเลยยิ้มเลยนั่นเลยพยายามดุนออกดุนออก
เขาไปสอดสายเห็นของน้องเขา
ต่อไปน้องสาวผม
สวยเวอร์
นะฮะไซเบอร์
ก็แล้วแต่
เดี๋ยว
เอาให้ดีสัมภาษณ์ให้ดี
ขออนุญาตถาม
น้องเขาเขินอาย
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เป็นกุลสตรีไทย
ชื่ออะไรลูก
ชื่อพลอย
นั่นไง
พลอยอ๋อ
แม่พลอย
พลอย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 มันบ้านอยู่ที่ไหนลูก
จ้ะ
สุรินทร์
สุรินทร์อันน่า เป็นถิ่นของอาจารย์
นี่ไงพลอย จังหวัดอื่นเยอะแยะไม่เกิดละพลอย ไปอยู่ที่สุรินทร์
ไปเกิดถิ่นอาจารย์ด้วย
ที่
สุรินทร์มีอะไรที่แบบขึ้นหน้าขึ้นตา เป็นแบบเขาเรียกว่าสัตว์ประจำจังหวัดอะ
มีเหรอพลอยแมวน้ำใช่ไหมลูก
บ้านอาจารย์แล้วไงแมวน้ำ
แมวน้ำอยู่ที่สุรินทร์
ที่สุรินทร์มีอะไรที่แบบเขามีงานประจำปีงานอะไร
มีคนล่า
โอ้มีโคลา งานอะไรพลอย
พลอยไม่รู้
จิ้งหรีด งานมหกรรมจิ้งหรีดสุรินทร์
นั่นแหละ เสียงดี
มากับใครมาใครพลอย
มากับแม่ค่ะ
แม่อยู่ไหน อ๋อแม่ถ่ายรูปไปลง YouTube ประจานลูกตัวเองนะฮะนะครับนี่คือความสุขของคุณพ่อคุณแม่ลูกขึ้นมาบนเวทีไม่รู้ลูกจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างพ่อแม่ภูมิใจคว้าโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอนะฮะ
ไม่ได้ประจาน จ้ะ
แล้วไปโพสต์
จ้ะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว
โอเคโอเค
วันนี้เป็นวันครอบครัวได้โพสให้เต็มที่เลยนะคะ
ได้อาจารย์ ครับ
จ้า
เห็นอาจารย์บอกว่าแดนเซอร์ขาดใช่ไหม ไหวไหม
เอาสิเอาสิ
ลองไหมลองไหม
ลองดูสักเพลงไหมล่ะ ใครเต้นดีเต้นสวย
โอเคโอเค
เราจะมีรางวัลให้
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เริ่มจากคนแรกก่อน
โอเค
โอเคชื่ออะไรนะ
ชื่อน้อง
แตงกวา
แตงกวา
แตงกวามาข้างหน้าเลยแตงกวามาข้างหน้าเลยไม่ต้องอายยังไม่ได้รับรางวัลนะฮะแล้วปิดปากนางสาวไทยรับรางวัลเลยนะฮะแตงกวาครับเพลงอะไรขึ้นมาแตงกวาเต้นเลยโอเคไหมคะ
โอเค
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
อย่าให้เสียชื่อหลังโรงพยาบาลรัตนเวชโอเคครับผมนะฮะ
ไม่เสียชื่อ
พร้อมนะ เฮ้ยไป
สุดยอด
แตงกวาแตงกวา
เฮ้ย หลัง
แตง
ลงไปรัตนเวชเลย สุดยอดนะ
เฮ้เฮ้ เฮ้
เดี๋ยว ฮัลโหล
ทำไม
ไม่ใช่แตงกวานั่นน่ะ
ทำไมฮะ
แตงดำนี่
ก็ไปกับน้องเขา
เยอะแล้วอ่ะก็จะประเมินกับแตงกวาค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะลูก
โอเค รอก่อนรอก่อนรอก่อน
สามคนมาพร้อมกันเลย
ต่ออ้าว
พลอย
งานเข้าพลอยจังเนี่ย
เข้ามาในบทเพลงพลอยจ๋าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พลอยไม่เป็นไรลูกเจ้าที่สตาฟครับของรางวัลให้พลอยด้วย
พลอยเขาอย่า พลอยเขากำลังทำมิวสิกวิดีโอ
มิวสิกอะไรครับ
คุณเห็นอีกแล้วหรือคุณเจ้าค่ะ
ครับจังครับ
น้ำตาน้องพลอย
จังครับปล่อยพลอยกลับสุรินทร์เถอะครับ
พลอยบอกว่าไม่เป็นไรเอาของมาก่อน
<laughs> โอเค พลอยลูกเอาของไปให้แม่ด้วยลูกพลอยพลอย
พลอยรับของก่อนรับของก่อน
พลอยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพลอย
เดี๋ยวตีพี่เลให้เดี๋ยวตีพี่เลให้นะลูกโอเค
ครับผม เห
โอ้ เอาพลอย
มือนผมผิด โอ้ย
เนี่ยเห็นไหม
พลอยอย่าบอกพ่อนะลูก ได้ข่าวพ่อแกโหดด้วย
ไม่โหดไม่โหด
สองคนอุทัยห่างๆกันห่างๆกัน
นี่
อย่าให้แพ้น้องแตงกวาพี่เลยนะ
เพิ่งได้กิ๊กกระดูมาใหม่ๆเลย
เนี่ยนะใช่กิ๊กกระดูได้ยังไง
ฮะ
ได้มา
ได้การเต้น
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
โอเคโอเค
เขาประกวดร้องเพลง
อ๋อนี่เต้น
นี่เต้น
อย่าให้เสียชื่อจังหวัดอุทัยนะลูกนะโอเคพร้อมแล้ว
โอเค
music ไอ้ โอ้โห
ว่าสู้
ไปเลยแตงกวาสู้ เฮ้ย ดึงอะไรกันวะ
แรงกว่านี้แรงกว่านี้ เต็มที่ เออ อ่ะ เต็มที่ลูกเต็มที่ อ๋อ เต็มที่ลูก เต็มที่ แตงกวาเอ้ยมานี่ลงมา
อะไรครับ อะไรครับอาจารย์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ
ครับ
สิ่งที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ อาจารย์เจสัมผัสได้
อะไรครับ
องค์อะไรลงมือน้องเอ้ย
ก็มันไง
มันขนาดนั้นเลย
ครับผม
ต้อง
เก็บกด3 วันแล้วไม่ได้ไปไหนครับ โอเค
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ครับขอบคุณน้องทั้ง3 คนมากเลยครับผมนะฮะเอามอนิเตอร์
โอเค